นอกจากนี้คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีมีอุบัติเหตุค่ะเป็นหนุ่มนักเรียนการบินนะคะเพิ่งจะไปเที่ยวจากผับแล้วก็ซิ่งรถเบนซ์กำลังจะกลับที่พักปรากฏมีจังหวะหนึ่งค่ะเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงทำให้เกิดไฟลุกไหม้แล้วก็เสียชีวิตคารถยนต์นะคะเมื่อวานนี้หลังจากที่ตำรวจสภ.ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งเหตุมีรถยนต์ชนเสาไฟอยู่ที่จุดบริเวณถนนสายสามศูนย์เจ็ดเก้ามุ่งหน้าบ้านคลองรังก่อนถึงแยกสัญญาณไฟพระพรหมที่ที่ตำบลท่าตูมเนี่ยนะคะปรากฏว่าพอไปถึงเห็นไฟกำลังลุกไหม้รถเบนซ์สีดำหมายเลขทะเบียนเจ็ดชชิงเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานครค่ะใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงถึงสามารถดับเพลิงได้สงบเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเบาะที่นั่งคนขับถูกไฟไหม้เกรียมส่วนตัวผู้เสียชีวิตไม่พบหลักฐานใดๆที่จะบอกได้ว่าเป็นใครเพราะว่าถูกไฟไหม้ไปหมดนะคะแต่พอไปดูเห็นมีหนังสือตารางการเรียนของโรงเรียนการบินแห่งหนึ่งแล้วตอนหลังทางตำรวจเขาไปทราบข้อมูลจากเพื่อนของผู้เสียชีวิตซึ่งก็เจอกันในผับบอกว่าเขาเป็นนักเรียนการบินค่ะแล้วก็ทราบแค่ว่าผู้ตายเนี่ยชื่อเล่นว่าโพดเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะจากการสอบถามหน่วยกู้ภัยนะคะที่อยู่บริเวณใกล้กันกับที่เกิดเหตุบอกว่ารถยนต์คันนี้ขับมาจากนิคมสามศูนย์สี่มุ่งหน้าคลองรังพอมาถึงที่เกิดเหตุค่ะปรากฏว่าเป็นทางโค้งได้ยินเสียงรถยนต์นะคะชนและก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะคะเพราะว่าเพลิงไหม้นั้นเกิดขึ้นด้วยความเร็วด้วย
ค่ะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมที่นำมาเล่าให้กันฟังนะคะเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ด้วย
ค่ะ